เขาบอกว่าหมอกฤษอะประธานโทษนะคะ
อืม ครับ
เรื่องชาวบ้านค่ะ
มาเลยดีกว่าผมผิดเรื่องอะไรบ้างอาจารย์
ไปถ่ายได้ยังไงคะโอบามานะคะผิดจะไปออกทีวีช่องหนึ่ง
อ่ะ รายการนั้นคือรายการวู้ดดี้เกิดมาคุย นะครับผมพูดเลยอาจารย์โทษนะครับวันเกิดก็ไม่ได้ให้มา
ค่ะ
หน้าตาโอบามาตอนนั้นเพิ่งเลือกตั้งได้ผมก็ยังไม่เคยเห็นอายุเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเดือนปีเกิดก็ไม่มีไม่มีเสียงเขาไม่มีอะไรให้เลยถามขึ้นมาลอยๆผมบอกว่าผมไม่ตอบได้ไหมเขาบอก
ค่ะ
ต้องตอบแต่ว่าเดี๋ยวตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัดให้
เสร็จแล้วก็ไม่ตัดเอาออกอากาศไปเลย
ถูกต้องครับ เวลาทำนายว่าคู่นี้จะแต่งคู่นี้จะประสบความสำเร็จคนนี้จะเป็นดาวรุ่งทำไมเขียนข่าวเล็กๆให้ผมอะแต่ทำไมเวลามีคนบอก คู่นี้ทะเลาะกันจะเลิกไหมผมบอกมีเกณฑ์จะเลิกทำไมไปพาดหัวว่าหมอกฤษณ์ confirm ว่าไอ้นี่เลิกกันทำไมอะทำไมถึงเอาแต่เรื่องไม่ดีไปพูดอะทำไมเรื่องที่ทำอะไรดีๆทำไมไม่พูดอะ
หมอดูคนนี้แขวะคนโน้นไม่น่าเชื่อถือคนนี้ก็ชั้นเลวชั้นต่ำ
ใครบ้างอาจารย์พูดชื่อมาเลยดีกว่าอาจารย์
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่เอ่ยหรอกค่ะเดี๋ยวไม่ค่อยอยากกลัวโดนคุณใส
อาจารย์ รายการคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ต้องพูดชื่อ ผมคนนี้เนี่ยเคยโดนแบบนี้มาเหมือนกัน
ทำไมล่ะ
โดนคนเดียวกันด้วย สมัยเมื่อปีห้าหนึ่ง
ใครคนเดียวกันใครคนดาราเคลียร์พูดมา
คนนี้ไงอาจารย์